จะให้เพื่อนๆชมคันนี้ครับโอ้โหดู สูงปี๊ดนะฮะนิสสันครับนิสสันนี่ครับใส่เพลาลอยด้วยคันนี้ แหมสุดจัดประหลัดบอกเลยครับใช้ยางบริดจสโตนด้วยนะนี่ฮะ นี่ใช้ยางบริดจสโตน อาร์ หกสองสี่ บริดจสโตนครับ ขอบเท่าไหร่เอ่ย ขอบสิบสี่นะครับสองสองห้าเจ็ดห้าขอบสิบสี่ ใช้ยางบริดจสโตนใช้เพลาลอยมาดูการเสริมแหนบของเขาหน่อยดีกว่าเขาเสริมแบบไหนทำไมถึงจะบรรทุกได้มากขนาดนี้ แหนบสิบสองมิลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสริมไปใหม่สี่นะครับแล้วก็เอาของเดิมมาซ้อนอีกสอง อืมเสริมไปใหม่สี่เอาของเดิมมาซ้อนอีกสองแต่ว่า รู้สึกว่าแหนบบรรทุกตัวล่างนี่จะหนานะฮะอาจจะไม่ใช่ของเดิมหรือของเดิมไม่แน่ใจนะครับ ทั้งหมดมีแค่หกนะครับ แล้วก็ตรงเต็งเดิมนะครับ ใส่โชคไขว้เข้าไปด้วย อ๋อสุดยอด <laughs> บรรทุกของได้เยอะเหมือนกันนะครับนะฮะเห็นไหมครับนี่ สูงปิด นิสสันครับนิสสันโอ้โห ข้างหน้าก็จะเป็น ล้อเดิมหรือเปล่า สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบ ขอบสิบห้านะครับ น่าจะเป็นกระทะเดิมล้อเดิมนะครับนะฮะ ก็บรรทุกได้เนาะ ส่วนโช้คไม่แน่ใจว่าเขาปรับแต่งหรือเปล่า ขนาดนี้ก็สามตันนะผมว่าได้ ดูเลยครับ สูง ในการปรับแต่งรถนะฮะก็มารีวิวรถให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นโซ่รั้งท้ายนะครับ รั้งไว้กับขอบกระบะตรงนี้ พอเวลาใส่ของแล้วยื่นออกท้ายเนี่ยโซ่ตัวนี้ก็จะมีความสำคัญด้วยนะครับ เพื่อรั้งน้ำหนักท้ายไว้ แต่ว่าก็ ต้องบอกว่าโอ้โหดูดิ ฝาท้ายก็ทนไม่ไหวแล้วครับนะฮะเพราะว่าเก่าแล้วเนาะ เขาก็จะมี อของรองให้มันยาวออกมาอีกเพื่อจะช่วย รับน้ำหนักตรงฝาท้ายด้วยนะครับ มาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกัน นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย ทรงแหนบด้านหน้าขอดูนิดนึง อืมอันนี้ลูกยางก็แตกแล้วนะครับแต่ว่าเขาแหนบจะนั่งอยู่กับตรงนี้แต่ถ้ามีลูกยางเนี่ยน้ำหนักก็จะไปนั่งตรงลูกยางนะครับทีนี้ลูกยางแตกไปแล้วก็เลยกลายเป็นว่าตัวรัดแหนบมันจะเป็นตัวรับน้ำหนักแทนเห็นไหมครับเพราะว่าปลายแหนบมันจะไม่ไม่รับน้ำหนักแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็วิ่งได้เหมือนกัน แต่น้ำหนักมันจะมาลงอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เสริมแหนบสี่แผ่น ตัวนี้จะเป็นของเดิมติดรถมามันจะหัวมันมนเห็นไหมครับหัวมันจะมนมนหน่อย สามตันก็บรรทุกได้สบายสบายสามแผ่นสี่แผ่น อ่าให้ดู เนี่ยรถส่งของครับ <laughs> ใส่กันแบบนี้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปส่งของกัน แต่วันนี้ก็จะมี คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะว่าเวลาเขาส่งของเนี่ยนะครับเขาส่งกันแบบไหนอย่างไร วันนี้ฝนไม่ตกก็ไม่ต้องคลุมผ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยก็จะต้องคลุมผ้ากันนิดนึง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวของเปียกนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ฝนไม่ตกก็ไปกันแบบนี้เลย <laughs> แต่ถ้า วิ่งไปนะฮะถ้าเกิดฝนตกก็ ก็ต้องหาที่หลบนะครับต้องหาที่หลบ แต่ถุงอย่างเงี้ยก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะฮะ กันน้ำได้ในระดับหนึ่งแหละ ดู <laughs> ดูการมัดเชือกนี่ครับ มัดเชือกก็สูตรเดียวกับที่ผมเคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะ เนี่ยเขาก็จะพันหูกระต่ายไว้ก่อน พันหูกระต่ายแล้วก็เอามาร้อยแล้วก็ดึงแล้วก็มัดเนี่ยมัดแบบง่ายๆนะครับไม่ยากนะพันหูกระต่ายอันนี้หูกระต่ายน้อยไปนิดนึงแต่ก็ไม่หลุดครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ให้หูกระต่ายยาวนิดนึง นะฮะหูกระต่ายยาวแล้วก็จะไม่หลุดง่าย อันนี้เป็นหลังท้าย หลังท้าย สูตรการมัดเชือกเนี่ยก็มีนะครับมีหลากหลายเนาะ เพื่อนๆก็ลอง search เข้ามาดู เกี่ยวกับ การมัดเชือกของรถคอกก็ได้นะครับ เขาก็จะมีสูตรมัดเชือกนะมีคนทำคลิปให้ดูเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆลองเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้สำหรับคันนี้ครับ นิสสันครับนิสสันโอ้โห แจ๋วไหมดู <laughs> นี่แหละครับนะรถส่งของครับ เอาละพาเพื่อนๆมาชมการปรับแต่งรถนะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะว่า ปรับแต่งรถแบบไหนเสริมแหนบอย่างไรเสริมแหนบกี่มิลกี่แผ่น นะฮะแล้วเขาบรรทุกได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะ ครั้งนี้ก็ลูกยางแตกเหมือนกันนะครับ จุดรับน้ำหนักก็จะมาเป็นจุดนี้แทนนะครับเพราะว่าแหนบปลายเนี่ยเขาไม่ถูกกันเห็นไหมฮะ อ่าแหนบปลายมันจะห่างกันเพราะไม่มีลูกยางแล้วไงแต่ถ้ามีลูกยางเนี่ยน้ำหนักก็จะมารับอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีลูกยางน้ำหนักก็จะมารับตรงนี้แทน ก็จะทำให้แข็งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ พอน้ำหนักมันมาอยู่ตรงนี้แหนบสั้นมันก็จะแข็ง ใส่เพลาลอยเรียบร้อย โอ้โหสุดเหมือนกันคันนี้เอาละครับนะฮะ นำคลิปสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับนิสสันคันนี้ นิสสันพันแกร่ง รับน้ำหนักได้ไม่ธรรมดาเหมือนกันต้องบอกว่าโอ้โห สุดเหมือนกันครับนี่ฮะ หนักนะครับนะฮะของที่บรรทุกไปก็ประมาณสามตันได้นะครับผมว่า ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ